สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะมื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ ค่ะพี่น้องผู้ใดนะคะ เป็นตับอักเสบหรือว่านะคะเป็นสมุนไพรสูตรนี้จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ให้พี่น้องเด้อค่ะฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าถึงก็คือผักชีไทยนะคะ ซึ่งสมุนไพรสูตรนี้เขาจะใส่ทุกส่วนของผักชีไทยนะคะ โดยเนาะค่ะเขาจะมีสรรพคุณทางยาแก้อ่าโรคตับอักเสบนะคะ หรือว่าโรคตับนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังช่วยนะคะลดน้ำตาลในเลือดนะคะพี่น้อง ซึ่งเราจะใส่ส่วนใดของผักชีไทยเนาะค่ะ วิธีการเฮ็ดสมุนไพรจะเป็นนะคะเราจะใส่ผักชีไทยประมาณสามต้นส่ำนี้เด้อค่ะ แต่ว่าอร่อยลั่นทุ่งมีมาสองต้นค่ะเหี่ยวเบิดล่ะ ให้พี่น้องเอาไปล้างออกดีๆใส่สามต้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนน้อยๆเอาไปต้มในน้ำสามแก้ว ต้มในน้ำสามแก้ว เคี่ยวให้เหลือสองแก้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องกินเช้าแลงก่อนอาหารสิบห้านาทีค่ะ ให้พี่น้องกินต่อเนื่องสิบสี่วันเลยนะคะ จั่งสิเห็นผลค่ะ โดยนะคะวิธีการเฮ็ดสมุนไพรก็คือเอาไปต้มในน้ำสามแก้ว เคี่ยว เคี่ยวประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนี่ค่ะพี่น้องอาจจะบ่ถึงก็ได้บ่เกินยี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องปิดแก๊สนะคะ วิธีการกินก็ให้กินมื้อละสองเทื่อก่อนอาหารเช้าแลง อ่ากินเนาะค่ะแก้วกาแฟหรือแก้วหยังก็ได้ค่ะแล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะ อ่าให้กินสองเทื่อก่อนอาหารนั่นล่ะค่ะพี่น้องกินต่อเนื่องตามที่เว้าเลยเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนั้นไม่ได้ค่ะจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ